ตอนนี้ในโลกเราต้องการอะไรคะ การอัศจรรย์ <laughs> ง่ายนิดเดียว ตอนนี้คนทั้งโลกต้องการการอัศจรรย์อยู่นะคะ กำลังแสวงหาว่าจะมีอะไรบ้างที่เป็นสิ่งพิเศษที่จะเข้ามาเพื่อที่จะกอบกู้ทุกๆอย่าง ไม่ใช่แค่ให้กลับมาเหมือนเดิม แต่ให้ดีกว่าเดิมด้วยนะคะ และเราขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าเรามีองค์พระเยซูคริสต์ เรามีพระเจ้าผู้ทรงอยู่เคียงข้างเราอยู่ภายในเรา และพระองค์พร้อมที่จะทำการอัศจรรย์ให้ และไม่ใช่แค่พระองค์พร้อมเท่านั้น พระองค์คือพระเจ้าผู้ทรงทำการอัศจรรย์ได้จริง และพระองค์ทรงเต็มพระทัย และพระองค์รอคอยที่จะกระทำอยู่ ดังนั้น ช่วงเวลาแบบนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่เราจะเสริมสร้างความเชื่อของเราขึ้นมาเกี่ยวกับพระองค์ เรารู้แล้วว่าสำหรับคริสเตียนเราคือใครใช่ไหมคะ เราคือลูกของพระเจ้า เราคือคนที่ได้รับการปลดปล่อยแล้ว เราได้รับ อิสระเรียบร้อยแล้ว และเราก็ไม่ตกเป็นทาสของบาปอีกต่อไป และเรามีพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เรามีพระวจนะของพระองค์ และเราสามารถใช้พระนามของพระองค์ ใช้สิทธิอำนาจและยืนหยัดที่จะกล่าวตามพระวจนะและได้รับผลได้ แล้ววันนี้เราจะมาดูด้วยกันนะคะว่า สิ่งที่จะเอามาเสริมสร้างความเชื่อของเราส่วนหนึ่งเลยก็คือเรื่องขององค์พระเยซูคริสต์ที่ทรงทำการอัศจรรย์ เปิดมาดูด้วยกันนะคะ เรื่องราวนี้ถูกบันทึกเอาไว้ใน พระกิตติคุณสามเล่มด้วยกันนะคะ เป็นเรื่องราวที่เราคุ้นเคยกันดี แต่ว่าเป็นเรื่องที่เราควรที่จะย้ำเตือนตัวเราเองบ่อยๆ เกี่ยวกับ ความยิ่งใหญ่ขององค์พระเยซูคริสต์นะคะ ในมัทธิวบทที่สิบสี่นะคะ ในมัทธิวบทที่สิบสี่ และเรื่องราวนี้ก็มีบันทึกเอาไว้ในมาระโกแล้วก็ยอห์นด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันทั้งหมดเลยนะคะ มัทธิวบทที่สิบสี่ ข้อยี่สิบสอง ถึงสามสิบสาม นะคะ ครั้นแล้วพระองค์ได้ตรัสให้เหล่าสาวกลงเรือข้ามฟากไปก่อน ส่วนพระองค์ทรงรอส่งประชาชนกลับบ้าน ข้อนี้เป็นข้อที่แตะใจหญิงมาตลอดตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยนะคะ เพราะว่าพระเยซูคริสต์ทรงทำงานร่วมกันกับเหล่าสาวก และในฐานะที่เราเป็นน้องของพระองค์แล้วก็เป็นคนงานของพระองค์ พระองค์คือพระเจ้าผู้สูงส่ง แต่ว่าพระองค์คือผู้ที่ทำงานตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที แล้วก็ให้สาวกของพระองค์ไปพักผ่อน แล้วก็ให้สาวกของพระองค์ไปก่อน และพระองค์ยังอยู่ข้างหลัง ผู้นำที่ดีนะคะ เราก็ไม่ควรที่จะรีบชิ่งไปไหน แต่วันนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ เราจะไปพูดถึงเรื่องอื่นนะคะ แต่เป็นข้อที่ อยู่ในใจหญิงมาตลอดนะคะ ข้อยี่สิบสาม และเมื่อให้ประชาชนเหล่านั้นไปหมดแล้ว พระเยซูรอส่งจนคนสุดท้าย พระองค์เสด็จขึ้นไปบนภูเขาโดยลำพังเพื่ออธิษฐาน เวลาก็ดึกลง พระองค์ยังทรงอยู่ที่นั่นแต่ผู้เดียว สังเกตดูพระองค์เห็นว่าสาวกเหนื่อย ส่งให้เขาข้ามไปก่อน พระองค์ทำงานจนเสร็จแล้ว และพระองค์ไม่ได้เรียกร้อง ไม่ได้ไปอาละวาดใส่สาวกว่าพวกเจ้าเป็นสาวกของเรา เจ้าจะต้องอยู่ด้วยกัน จะต้องนี่หัดเรียนรู้ซะบ้างหรืออะไรอย่างนั้น พระองค์ให้เขาไป พระองค์ทำหน้าที่ในส่วนของพระองค์ พระองค์ไปอธิษฐานอยู่คนเดียว จนดึก ในขณะนั้นเรืออยู่กลางทะเลแล้ว และถูกคลื่นโคลงเพราะทวนลมอยู่ ครั้นเวลาสามยามเศษ พระองค์จึงทรงดำเนินบนน้ำทะเลไปยังเหล่าสาวก เมื่อเหล่าสาวกเห็นพระองค์ทรงดำเนินมาบนทะเลเขาก็ตกใจนัก ร้องอึงไปเพราะกลัว คิดว่าเป็นผี ในทันใดนั้นพระเยซูตรัสกับเขาว่า ทำใจให้ดีไว้เถิด เราเอง อย่ากลัวเลย ฝ่ายเปโตรจึงทูลทูลตอบพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า ถ้าเป็นพระองค์แน่แล้ว ขอทรงโปรดบอกให้ข้าพระองค์เดินบนน้ำไปหาพระองค์ พระองค์ตรัสว่ามาเถิด เปโตรจึงลงจากเรือเดินบนน้ำไปหาพระเยซู แต่เมื่อเขาเห็นลมพัดแรงก็กลัว และเมื่อกำลังจะจมก็ร้องว่า พระองค์เจ้าข้าช่วยข้าพระองค์ด้วย ในทันใดนั้นพระเยซูทรงเอื้อมพระหัตถ์จับเขาไว้แล้วตรัสว่า ท่านสงสัยทำไม ท่านช่างมีความเชื่อน้อยเสียจริง เมื่อพระองค์กับเปโตรขึ้นเรือแล้ว ลมก็สงบลง เขาทั้งหลายที่อยู่ในเรือจึงมาหมอบกราบพระองค์ทูลว่าพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าจริง คนเหล่านี้ได้เห็นการอัศจรรย์ที่พระเยซูทำก่อนหน้านี้ก็เพิ่งทำเสร็จ แล้วก็ให้เขาได้ลงไปพักผ่อน แต่ว่าพอถึงตอนนั้นเขาตกใจ จะให้ดูนะคะว่าทำไมเขาตกใจ ไปดูในมาระโกบทที่หกด้วยกันก่อนนะคะ ข้อสี่สิบห้า มาระโกบทที่หกข้อสี่สิบห้า ครั้นแล้วพระองค์ได้ตรัสให้เหล่าสาวกของพระองค์ลงเรือข้ามฟ้าข้ามไปยังเมืองเบธไซดาก่อน ส่วนพระองค์ทรงรอส่งประชาชนกลับบ้าน เมื่อพระองค์ทรงลาเขาทั้งหลายแล้วก็เสด็จขึ้นภูเขาเพื่ออธิษฐานที่นั่น เมื่อค่ำลงแล้วเรือของเหล่าสาวกอยู่กลางทะเล ส่วนพระองค์อยู่บนฝั่งแต่ผู้เดียว แล้วพระองค์ทอดพระเนตรเห็นเหล่าสาวกตีกรรเชียงลำบากเพราะทวนลมอยู่ ครั้นเวลาสามยามเศษ พระองค์จึงทรงดำเนินบนน้ำทะเลไปยังเหล่าสาวก และพระองค์ทรงดำเนินดังจะเลยเข้าไป ถ้าเกิดเดินตรงมาหาพวกเขาเลย พวกเขาอาจจะยังพอเดาคร่าวๆได้ แต่ดูเหมือนกับพระองค์เหมือนจะเดินเลยไป เมื่อเหล่าสาวกเห็นพระองค์ทรงดำเนินบนน้ำบนทะเล เขาสำคัญว่าผี แล้วพากันร้องอึงไป เพราะว่าทุกคนเห็นแล้วก็กลัว ในแต่ในทันใดนั้นพระองค์ทรงออกพระโอษฐ์ตรัสแก่เขาว่าทำใจให้ดีไว้เถิด เราเองอย่ากลัวเลย พระองค์จึงเสด็จขึ้นไปหาเขาบนเรือ แล้วลมก็สงบลง เหล่าสาวกก็ประหลาดใจเหลือประมาณ เพราะว่าเรื่องขนมปังนั้นเขายังไม่เข้าใจ แต่ใจเขายังมืดมัวอยู่ เพิ่งเจอการอัศจรรย์ ขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวเลี้ยงคนเป็นพันได้ ยังตื่นเต้นยังดีใจแต่ยังงงอยู่ พอมาเจอพระเยซูทำการอัศจรรย์อีกรอบโดยการเดินบนน้ำทะเลพวกเขาก็ยังตกใจ ต่อมานะคะดูในยอห์นบทที่หก ยอห์นบทที่หกข้อสิบหกนะคะ <coughs> พอค่ำลงเหล่าสาวกของพระองค์ก็ได้ไปที่ทะเลสาบ แล้วลงเรือข้ามฟากไปยังคาเปอรนาอุม มืดแล้วแต่พระเยซูก็ยังไม่ได้เสด็จไปถึงเขา ทะเลก็กำเริบขึ้นเพราะลมพัดกล้า เมื่อเขาทั้งหลายตีกรรเชียงไปได้ประมาณ ห้าหก กิโลเมตร ตีกรรเชียงไปประมาณ ห้าหก กิโลเมตร และนี่ทวนลมด้วยนะคะ ดังนั้นต้องเหนื่อยมากๆ เขาก็เห็นพระเยซูเสด็จดำเนินมาบนทะเลใกล้เรือ เขาต่างก็ตกใจกลัว แต่พระองค์ตรัสแก่เขาว่า นี่เราเองแหละ อย่ากลัวเลย ดังนั้นเขาจึงรับพระองค์ขึ้นเรือด้วยความยินดี แล้วทันใดนั้นเรือก็ถึงฝั่งที่เขาจะไปนั้น สังเกตดูนะคะ มีการบันทึกเอาไว้สามที่ แต่มีที่เดียวในมัทธิวนะคะ ที่ได้พูดถึงเรื่องของเปโตร ดังนั้นเนี่ยอีกสองคนไม่รู้ทำไมถึงละเรื่องของเปโตรเอาไว้ไม่เล่า ไม่อยากให้คนได้รู้หรืออย่างไรว่าเปโตรได้มีประสบการณ์กับการอัศจรรย์ด้วย แต่อย่างไรก็ดีนะคะ เราได้เห็นว่าพระเยซูคริสต์ทรงทำการอัศจรรย์ และ พระองค์ทรงรู้อยู่แล้วว่าเขาเหล่านี้ ไปถึงตรงไหนกันแล้ว พระองค์เห็นอยู่ในพระคัมภีร์บอกพระองค์เห็นแล้วว่าพวกเขาตีกรรเชียงทวนทวนกระแสอยู่ และเมื่อพระองค์เดินทางไปถึงนะคะ การที่เราเชื่อพระเจ้าไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เจอปัญหา เราอยู่บนโลกใบนี้เนี่ย บางครั้งเราทำตามที่พระเจ้าบอกแล้ว พระองค์ส่งเราไป และเมื่อเราไปข้างหน้า เราไปพบกับปัญหา เราพบกับเชื้อโรค เราพบว่ามีการกันดารอาหารเกิดขึ้น เราพบว่าเศรษฐกิจกำลังแย่ เราพบว่าทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่ในโลก มันควรจะเป็นหรืออย่างที่ใจเราอยากให้เป็น แต่มันไม่ได้หมายความว่าเรากำลังทำผิดอะไรอยู่ ไม่ใช่เวลาที่เราจะไป ตัดสินว่านี่ไง ธรรมชาติกำลังเอาคืนแล้ว โลกนี้กำลังต้องการจะเยียวยาแล้ว คนเลวมีเยอะเกิน ก็เลยจะมีการกำจัดเพื่อให้มีประชากรที่มีหัวใจที่แสวงหาพระเจ้ามากขึ้น คือ หลายๆครั้ง เราพยายามหาเหตุผลต่างๆ มาทำให้ ฟังดูดี และทำให้เหมือนกับว่าเรา เข้าใจดี เราเป็นผู้หยั่งรู้ เราเป็นผู้ที่เข้าใจ เราเป็นผู้ที่รู้แจ้งเห็นจริง แต่มันไม่ใช่หน้าที่ของเราในการที่จะไปตัดสินว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นเพราะอะไร ที่แน่ๆเราอยู่บนโลกใบนี้ ปัญหาเกิดขึ้นแน่ และถ้าเราทำตามที่พระเจ้าสั่ง บางครั้งปัญหามันอยู่ตรงนั้น แต่ไม่ได้แปลว่า พระเจ้าไม่ได้สั่งมา หรือเราทำอะไรผิดพลาด แล้วก็ไม่ได้แปลว่าพระเจ้าละทิ้งเรา ในช่วงเวลาที่มันมีปัญหาอยู่ เพราะเราอยู่บนโลกนี้ มันเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องพึ่งพาการอัศจรรย์ เราจะต้องใช้เวลาในการตรึกตรอง แล้วก็ตอกย้ำกับตัวเราเองว่าเราอยู่กับใครมา พระองค์ทำการอัศจรรย์ในชีวิตของเรากี่ครั้งแล้ว พระองค์เคยปฏิเสธไหมในการรักษาหรือดูแลใคร พระองค์เคยที่จะ ทำสิ่งร้ายๆใส่กับใครไหม สาวกของพระองค์ใช้ชีวิตอยู่กับพระองค์มาสักพักแล้ว เขาไม่เคยเห็นเลยว่าพระองค์ทำอะไรไม่ดี ดังนั้นเขาจะต้องยึดมั่นให้ได้ และเขาเห็นการอัศจรรย์แบบที่คนทั่วไปไม่สามารถทำได้เลย เขาเห็นมาครั้งแล้วครั้งเล่า เราเป็นคริสเตียนเราเห็นกี่ครั้งแล้ว เราเห็นมาหลายๆครั้งแล้วว่าพระเยซูทำการอัศจรรย์ แม้กระทั่งในชีวิตของเราเอง ถ้าคุณยังไม่เคยเจอการอัศจรรย์ใหญ่ในชีวิต ลองมองย้อนไปว่าชีวิตของคุณที่ผ่านมา คุณเปลี่ยนแปลงมากขนาดไหน พระเจ้าช่วยปกป้องคุณขนาดไหน แล้ววันหนึ่ง คนอย่าง เราเนี่ยแหละ จะได้ไปเหยียบบนแผ่นดินสวรรค์ นั่นคือการอัศจรรย์มาก คนที่เคยทำบาปไม่ต้องลงนรก นั่นคือการอัศจรรย์อย่างยิ่งใหญ่ คนที่ไม่เคยอภัยให้กับใครได้ กลับสามารถอภัยได้ คนที่ไม่รู้จักจะหยิบยื่นให้ใคร กลับหยิบยื่นได้ นี่คือการอัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงทำ และเชื่อว่าหลายคนได้เจอการอัศจรรย์ที่มากยิ่งกว่านั้นแล้ว ดังนั้นเราอย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นคนที่มีความเชื่อน้อย แม้ว่าบางครั้งปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้ความเชื่อของเราหวั่นไหว หรือเราสงสัย หรือเราไปฟังนู่นฟังนี่มากมาย ทั้งฟังคนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ทั้งฟังคนที่เขามีสถานะทางสังคม ทั้งฟังคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดูเหมือนจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ และมันก็ทำให้เรารู้สึกคลอนแคลน เรารู้สึกเหมือนลมซัดไปซัดมา หญิงอยากจะหนุนใจว่าอย่าหวั่นไหวเลย แต่ถ้าบังเอิญนะคะ เราเป็นมนุษย์บางครั้งเราอาจจะหวั่นไหว และเราก็อาจจะรู้สึก แย่ และเราก็รู้สึกหันไปมองคลื่นและลม และบางครั้งเราถูกซัดบ้าง เปียกบ้าง หรือบางทีเราอาจจะเหมือนกับเปโตรที่จมลง ไม่เป็นไรค่ะ พระเยซูอยู่เคียงข้างและทรงอยู่ใกล้ ขอเพียงแค่คุณเป็นให้เหมือนกับเปโตรละกัน กล้าที่จะก้าวออกไป กล้าที่จะเหยียบบนการอัศจรรย์ กล้าที่จะเชื่อร่วมกันแบบที่ไม่เคยมีใครเชื่อได้มาก่อน วันนี้คริสเตียนพยายามจะบอกกันว่า พระเจ้าจะช่วยให้โรคตายทั้งหมด และมันจะไม่กลับคืนมา และเศรษฐกิจจะดีขึ้น มันเหมือนกับการที่เราก้าวลงไปบนทะเล คนจะบอกว่าโอ้เชื่อบ้าเชื่อบอเนาะ ทำไมไม่เชื่อแค่ว่าแบบเราไม่ได้ไม่ได้รับผลกระทบ แล้วเดี๋ยวจะมีคนมาซื้อของเรา และเราจะพอมีเงินใช้บ้าง เชื่อแค่นี้มันยังมีความสมเหตุสมผลหน่อย แต่เปโตรเชื่อแบบสมเหตุสมผลไหม ที่เขาก้าวออกไปบนน้ำทะเลในขณะที่คลื่นและลมก็ขนาดนั้น ในขณะที่เขายังมองไม่ชัดว่านั่นใช่พระเยซูหรือเป็นผีกันแน่ เปโตรเลือกที่จะก้าวไป เพราะข้างในของเขามั่นใจว่านั่นคือพระเจ้า คุณมั่นใจไหมว่าคุณกำลังก้าวไปกับพระเจ้า คุณมั่นใจและกล้าที่จะเชื่อไหมว่าโรคภัยไข้เจ็บนี้จะไม่มีผลกระทบและจะไม่เข้ามาแตะต้องร่างกายคุณ และจะเข้าไม่เข้ามาวุ่นวายกับครอบครัวคุณ และเศรษฐกิจของคุณจะสวนทุกอย่าง คุณกล้าเชื่อแบบบนการอัศจรรย์ขนาดนั้นไหม ในสุภาษิตนะคะ บทที่สาม เปิดมาดูด้วยกันนะคะ สุภาษิตบทที่สาม ข้อห้าและข้อหกนะคะ ถึงข้อแปดเลยแล้วกันนะคะ จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง อะไรที่อ่านมา อะไรที่ฟังมา มันเริ่มเป็นความรอบรู้เข้ามา อย่าไปพึ่งมัน วางใจพระเจ้าดีกว่า แล้ววางใจแค่ไหน สุดใจไปเลย พระเจ้าของเราทำการอัศจรรย์เสมอมา ถ้าน้ำจะท่วมทั้งโลก และพระองค์ทำการอัศจรรย์ให้สัตว์นะคะ ได้ขึ้นมาบนเรือ และมันไม่กินกันเอง อย่าลืมนะคะ สมัยโนอาห์เนี่ย ความบาปมันก็มาถึงโลกนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพระเจ้าจำเป็นที่จะต้องส่งฝนลงมา ดังนั้นความบาปที่เข้ามาตรงนั้นทำให้เสือสิงห์ ยังไงมันก็ต้องกินกวาง กินม้าที่อยู่บนเรือ กินกระต่าย นกฮูกที่ขึ้นไปอยู่บนเรือ มันต้องกินหนู มันมีวงจรชีวิตของสัตว์อยู่ แต่การอัศจรรย์คือที่อยู่บนนั้นเนี่ย มันไม่กินกันเอง มันอยู่กันได้ พระเจ้าทำการอัศจรรย์มากมายหลายอย่าง เราไม่พึ่งพาความรอบรู้ของเราเอง วางใจพระเจ้าให้สุดใจไปเลย วางใจแบบที่โนอาห์เองก็วางใจ คนรอบข้างของโนอาห์หัวเราะเยาะว่าเขาเป็นบ้า อะไรจะมีน้ำหล่นลงมาจากฟ้า นี่สร้างอะไรขึ้นมาใหญ่โต และใช้เวลาสร้างเป็นปี คนขำแค่ไหน โนอาห์ตัดสินใจว่าเขาและครอบครัวจะรอด ถ้าพระเจ้าบอกฉันทำ ถ้าพระเจ้าบอกให้คุณสรรเสริญ ให้คำสรรเสริญอยู่ที่ปากเรื่อยไป คุณทำอย่างนั้น ให้คำสรรเสริญเท่านั้นที่ออกจากปาก อย่าหลุดออกมาเลยนะคะ ว่าแบบโห ตอนนี้ตายไปล้านสองแล้ว ตอนนี้ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ติดเชื้อไปล้านสองแล้ว ตายไปหกหมื่นกว่าคนแล้ว เราเลือกให้ถ้อยคำที่มาจากปากเรา เป็น โอ้โห คนอีกนับพันล้านยังรอดอยู่ ขอบคุณพระเจ้า และเศรษฐกิจกำลังจะดีขึ้น เรากล่าวออกมาดีกว่านะคะ ข้อหก จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น ทุกทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหน เรื่องใดก็ตาม เรื่องสุขภาพ เรื่องการงาน เรื่องของการปกป้องคุ้มครอง เรื่องของสันติสุขในหัวใจ เชื่อว่าหลายคนช่วงนี้นะคะ สันติสุขหายไป กักตัวแค่สิบสี่วันทำไมหงอกขึ้นเยอะเหลือเกิน เอ๊ะฉันแก่แบบกระทันหันเหรอ จริงๆไม่ใช่หรอก เพราะความเครียด พอคุณเครียดปุ๊บหงอกมันขึ้นทันทีเลย นั่งๆอยู่เอ๊ะ หรือว่าคลินิกปิดฉันไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์ช่วงนี้ตีนกาขึ้นเพียบเลย ไม่ใช่ค่ะ ความเครียดที่คุณมีนั่นแหละ มันกำลังกัดกินเนื้อเยื่อ กำลังทำลายข้างในตัวของคุณเอง ทำไมช่วงนี้ผิวหมอง เพราะความเครียด พระเจ้าถึงบอกว่าให้ละความกระวนกระวายไว้ที่พระองค์ คนที่ศึกษาเรื่องของ anti aging นะคะ เขาจะรู้เลยว่าถ้าคุณเครียดเนี่ย ผลกระทบมันมีหมดเลย ข้างนอกข้างในนะคะ อย่าคิดว่าตนฉลาด จงยำเกรงพระเจ้าและหันจากความชั่วร้าย การกระทำเช่นนี้จะเป็นที่ชุ่มเนื้อของเจ้าและเป็นที่ชื่นฉ่ำแก่กระดูกของตน หมายถึงสุขภาพของเราจะดี ดังนั้นยอมรับรู้พระเจ้า รู้ว่าพระองค์ทรงทำการอัศจรรย์อะไรบ้าง ช่วงนี้นะคะ ว่างไม่มีอะไรทำใช่ไหมคะ เปิดพระคัมภีร์อ่านไปเลยค่ะ อ่านให้ติด อ่านเอาให้แบบเหมือนกับเวลาคุณอ่าน The Lord of the Rings หรือว่าอ่าน Harry Potter หรืออ่านอะไรก็แล้วแต่ที่คุณชอบอ่าน และหญิงเชื่อว่าหลายๆคนชอบอ่านมาก มีคนบอกว่าคนไทยอ่านหนังสือวันหนึ่งไม่เกินแปดบรรทัด ไม่จริงค่ะ อ่านเยอะมาก อ่านจนรู้หมดแล้วว่าตอนนี้ข้อมูลเรื่องโควิดเป็นยังไงบ้าง
อ่านเฟซบุ๊ก
อ่าน Facebook ตลอดทั้งวันนะคะ คนไทยชอบเรียนรู้หาข้อมูล แทนที่จะฟังข่าว คุณก็เปิดมาใน YouTube ก็ได้ เขามีอ่านพระคัมภีร์ให้คุณฟัง คุณก็เปิดฟังไปเลย บางคำเทศนา ถ้ามันไม่ตรงตามพระวจนะก็เปลี่ยนเป็นฟังเพลงนมัสการเอานะคะ ถ้าเกิดคำเทศนาใดฟังแล้วชีวิตคุณหดหู่ แล้วคุณรู้สึกว่าจะเอายังไงดีชีวิตนี้ พรุ่งนี้จะทำยังไงดี แล้วจะไหวไหม คุณเปลี่ยนไปฟังเขาอ่านพระคัมภีร์นะคะ อ่านตั้งแต่ปฐมกาลไล่ไปเรื่อยๆ เชื่อไหม กักตัวช่วงนี้นะคะ จนถึงสิ้นเดือนเมษาตอนนี้รัฐบาลบอกว่าให้ถึงสิ้นเดือนเมษาเดือนนึงเนี่ย คุณสามารถจบพระคัมภีร์ทั้งเล่มได้เลยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะได้จบสองรอบเลยด้วยซ้ำ ถ้าเปิดให้ฟังตลอดเวลา ให้พระวจนะเติมเข้าไปตลอด และรับรองเลยว่าชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิม พอจบจากช่วงของการกักตัว และเราได้ใช้พระวจนะเป็นประจำ เรากล่าวคำสรรเสริญอยู่เสมอ พระเจ้าทำการอัศจรรย์ในโลกนี้ เมื่อจบไปเราจะเป็นคนที่ออกมาจากบ้านเปิดประตูแล้วคนตกใจ โอ้ เหมือนกับเวลาที่โมเสสขึ้นไปบนภูเขา สี่สิบ วันลงมา เต็มไปด้วยพระสิริ หน้าตาฉายส่องเปล่งปลั่ง มีความสุข แล้วก็ดูอิ่มเอิบ ไม่ใช่อืดบวมเพราะว่ากินเยอะ <laughs> แต่ว่าเราอิ่มเอิบไปด้วยพระสิริของพระเจ้า เราใช้เวลาอย่างนั้นดีกว่านะคะ แล้วก็ให้แน่ใจว่าตอกย้ำกับตัวเองเสมอในเรื่องของความรักความมั่นคง ความสัตย์ซื่อของพระเจ้า และหญิงเชื่อว่าเราจะมีความสุขแล้วก็ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้อย่างเต็มไปด้วยสันติสุขอย่างแท้จริง ให้เราใช้เวลานี้ขอบคุณพระเจ้าด้วยกันค่ะ พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์สำหรับความรักมั่นคงที่พระองค์ทรงมีให้กับเรา ลูกขอบคุณพระองค์ที่เราทั้งหลายสามารถที่จะเลือกให้ปากของเรา เต็มไปด้วยการสรรเสริญ ให้ปากของเรานั้นเต็มไปด้วยการเชื่อและกล่าวตามพระสัญญา ให้ตาของเราจับจ้องไปที่องค์พระเยซูคริสต์ จับจ้องไปที่พระวจนะของพระองค์ เราขอบคุณพระองค์ที่ สิ่งที่บันทึกเอาไว้ในพระคัมภีร์เป็นเสมือนกับก้อนอิฐที่จะช่วยสร้างขึ้นมาเป็นกำแพงและล้อมเราเอาไว้ ให้ความเชื่อของเราได้แข็งแกร่ง เพราะเรารู้ว่าพระองค์เป็นใคร พระองค์เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักมั่นคงขนาดไหน พระองค์ทรงเต็มเปี่ยมไปด้วยพระเมตตา พระองค์ทรงเหมือนเดิมวานนี้วันนี้และสืบไปเป็นนิจ พระองค์ทรงมีความสามารถและพระองค์ทำการอัศจรรย์ครั้งแล้วครั้งเล่า และพระองค์ทรงอยู่เบื้องปลาย และพระองค์บอกแล้วว่าพระองค์ได้รับชัยชนะเหนือความบาปและความตายแล้ว และเราคือทายาทร่วมกันกับองค์พระเยซูคริสต์ เราเชื่อว่า ในชีวิตนี้เมื่อเราดำเนินไป เราจะมีประสบการณ์กับพระองค์มากยิ่งขึ้น และเราจะตื่นเต้นเมื่อวันหนึ่งเราขึ้นไปบนสวรรค์และพระองค์ได้บอกให้เรารู้ว่าในช่วงเวลาที่เราเก็บกักตัวระหว่างที่โรคระบาดกำลังทำงานอยู่ และเรากล่าวคำสรรเสริญ และเรากล่าวถึงพระสัญญา และเรากล่าวพระพรให้กับโลกใบนี้ คำของเรามีส่วนอย่างมากที่ทำให้พระองค์ทำการอัศจรรย์บนโลกใบนี้ได้ คำจากปากของเราที่นั่งอยู่บนโซฟาในบ้านของเราที่นอนอยู่บนเตียงของเรา คำที่เรากล่าวออกมาในขณะที่เรากำลังแต่งตัวอยู่ ในขณะที่เรากำลังทำกับข้าวอยู่ คำนั้นมีส่วนอย่างอัศจรรย์ยิ่งที่ทำให้พระองค์ทำการอัศจรรย์บนแผ่นดินโลก เราขอบคุณพระองค์ที่เราได้มีส่วนร่วมงานด้วยกันกับพระองค์ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดก็แล้วแต่ เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงทำกิจอันยิ่งใหญ่ และให้พระสิริของพระองค์ฉายส่องไปทั่วทั้งโลกใบนี้ ลูกขอพระเกียรติและคำสรรเสริญมีแด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียว ลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ขอบคุณค่ะ